ไม่ควรจะต้องมีใครเสียเลือดเสียเนื้อ ไม่ควรจะต้องมีใครเสียสละร่างกายตัวเอง เพื่อเข้าถึงสิทธิพื้นฐานอย่างนั้น
สำหรับประเทศไทยตอนนี้แน่คนที่อยู่เบื้องหลัง นะไม่ว่าจะเป็นแกนนำใครก็ตามเป็นพรรคการเมืองเป็นนักการเมืองคนไหนก็ตามต่างโผล่หน้าออกมากันเต็มไปหมด การโผล่หน้า ออกมาเต็มไปหมดครั้งนี้ นะครับแสดงให้เห็นเจตนาลมชัดเจนฮะ การหยุด ทานอาหารประท้วง อดอาหารนะฮะประท้วงอดน้ำ นะครับมีวัตถุประสงค์เดียวฮะ ต้องการที่จะเรียกร้อง เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมืองเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองโดยใช้คนเหล่านี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อให้พวกเขามีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องของม๊อบ 3 นิ้วฮะที่ปรากฏว่ามีการเปิดหน้ามาแล้ว ชัดเจนฮะหลังจากที่เจี๊ยบก้าวไกลออกมาสนับสนุน การ หยุดนะฮะก็เรียกว่าประท้วง กินอาหารนะไม่กินอาหารกินน้อยลงนะอดอาหารประท้วง นะของแกนนำนะไม่ว่า จะเป็นตะวันไม่ว่าจะเป็นอรวรรณ นะซึ่งปรากฏว่าอดอาหารตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาคราวนี้น่าสนใจ นะผู้ที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงโผล่มากันเป็นแถวเลยทีเดียว
การเลือกตั้งครั้งหน้าก็คิดว่าการนิรโทษกรรมนิรโทษทางการเมือง น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสถานการณ์การเมืองไทยในปัจจุบัน
ข้อเรียกร้องหนึ่งของตะวันกับแบมคือให้มีการยกเลิก112และ116เนี่ยข้อเรียกร้องเนี้ยมันจะทำยังไงเพราะบางคนก็บอกว่าไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้นได้ในภาวะปัจจุบัน
ในสถานการณ์ปัจจุบันนะเราพรรคก้าวไกลก็ตั้งแต่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับว่าการแก้ไขน่าจะเป็นหนทางที่ทำให้ประชาชนในประเทศไทยสามารถที่จะคุยกันได้ในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเกิดในสภาไม่ตอบรับไม่เป็นผลผมก็กังวลว่าจะเหลือทางออกสุดท้ายเดียวว่าถ้าสถานการณ์ มันเลยเถิดไปจนถึงนั้นจะไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องยกเลิกแต่ตอนนี้ก็ได้ทำหน้าที่ผู้แทนให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้มีการ แก้ไขนะครับในเรื่องม.112 รวมถึงม.116 แล้วก็การ พูดถึงการนิรโทษกรรม นะครับนักการนักโทษทางความคิดทางการเมืองแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับนิติรัฐนิติธรรมการปฏิรูประบบของระบบยุติธรรมที่มันเป็นอยู่ซึ่งบิดเบี้ยวมาตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่ทางตำรวจตั้งแต่ทางอัยการแล้วด้วยซ้ำไป
ผมมาแสดงจุดยืนนะครับวันนี้จุดยืนว่าการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีที่เป็นธรรมการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่เป็นอิสระเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคนและควรเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของสังคมสมัยใหม่ของสังคมประชาธิปไตยไม่ควรจะต้องมีใครเสียเลือดเสียเนื้อไม่ควรจะต้องมีใครเสียสละร่างกายตัวเองเพื่อเข้าถึงสิทธิพื้นฐานอย่างนั้นอย่าลืมนะครับมีนักรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยนักต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมหลายคนวันนี้ อยู่ในคุกถูกกักขังมาแล้ว300กว่าวัน โดยเข้าไม่ถึงสิทธิ์ในการประกันตัวซึ่งควรจะเป็นสิทธิพื้นฐานเรามาเรียกร้องความเป็นธรรมร่วมกัน ไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่ทำเพื่ออนาคตของประเทศไทยครับ
คุณธนาธรค่ะตอนนี้เหมือนมีข้อมูลที่อาจจะไม่ตรงกันเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารแจ้งอาการของ คุณตะวันแล้วก็คุณแบมกรมราชทัณฑ์บอกว่าอาการยังดียังไหวอยู่แต่ในส่วนของทนายความที่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าอาการคือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่น่าเป็นห่วงเนี้ยค่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับเปิดให้สื่อมวลชนก็ไปทำข่าวก็รู้แล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่รัฐมนตรียุติธรรมต้องเป็นการตอบหรือเปล่าครับประเด็น เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่รัฐมนตรียุติธรรมต้องตอบหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคือผมว่าคือผมเรียกร้องอย่างนี้นะครับว่า กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลราชทัณฑ์รวมถึงกระบวนการกระทรวงยุติธรรมนะครับควรจะต้องตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคนนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นชัดนะครับว่าคนบางกลุ่มในประเทศนี้ไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน นะครับนี่ไงครับว่าเพราะสิทธิ์แบบนี้มันไม่มีไงครับกระบวนการยุติธรรมมันถึงได้ล้มเหลวขนาดนี้คนถึงไม่เชื่อใจกระบวนการยุติธรรมนะครับก็เพราะว่ามันไม่มีความเป็นธรรมมันไม่มีความเที่ยงตรงเกิดขึ้นในสังคมไทย
เหตุผลของการมาร่วมกิจกรรมนิดหนึ่งค่ะในวันนี้นิดนึงค่ะพรรคก้าวไกล
มาด้วยความห่วงใยแล้วก็มาคารวะครับในฐานะนายประกันของตะวันนะครับก็อยากจะส่งข้อความถึงเขานะครับแล้วก็ส่งข้อความถึงสังคมนี้นะครับว่าความยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้ใครมา แลกด้วยชีวิตในยุคนี้ถ้าเราปฏิรูประบบยุติธรรมตั้งแต่ตอนนี้นะครับแล้วก็เลิกเห็นคนที่เห็นต่างเลิกเห็นเยาวชนในอนาคตเป็นศัตรูของประเทศนะครับแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันประชาชนอย่างตรงไปตรงมาอย่างมีวุฒิภาวะอันนี้จะทำให้ประเทศไม่ถึงทางตัน
อันนี้ได้พูดคุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือยังครับเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายเรื่อง112ครับ
ก็มีในสภาอย่างที่เห็นมานะครับแต่ว่าณวันนี้ไม่มีครับก็คือ เท่าที่ทราบสถานการณ์เรื่องของสุขภาพของทั้งคู่นะครับก็มาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยก็ตัดสินใจมากันเองของพรรค
คราวนี้โผล่ขึ้นมาก็มีสมยศ พฤกษาเกษมสุข อดีตผู้ต้องหาตามมาตรา 112 นะฮะก็จะจัดกิจกรรมคาร์ม็อบไปกดดันศาลนะฮะวันที่ 25 มกรา นะครับจากเหตุกรณีของอรวรรณ ภูพงษ์แล้วก็ตะวัน ตัวตุลานนท์นะฮะก็มีการอดอาหารประท้วงนะครับซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าเป็นลมอยู่ในห้องน้ำ นะครับ แล้วก็ ถูกหามส่งโรงพยาบาล ราชทัณฑ์แต่ปฏิเสธการรักษาพยาบาลนะจนถึงสภาวะอันตรายอาจจะถึงชีวิต คาดว่าทั้งสองก็จะอยู่ในขั้นวิกฤต โดยทนายก็ ต้องประชุมเป็นกรณีฉุกเฉินข้อเรียกร้องก็จะมีการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัว นักโทษทุกคน ไม่มีเงื่อนไข นะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้ศาลเป็นอิสระปราศจากการแทรกแซงของอำนาจนำ ป้องกันสิทธิเสรีภาพประชาชน 3 ให้ พรรคการเมืองนะฮะประกาศยกเลิก มาตรา 12 แล้วก็เรียกร้องข้อ 3 เป็นปัญหากระบวนการยุติธรรมทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นปัญหาร่วมด้วยช่วยกันของประชาชนนะครับที่ผลักดันอย่างแท้จริงเพื่อเป็นการรักษาชีวิตของทั้งสอง ไว้แทนการสูญเสียซึ่งทั้งสองตั้งใจเด็ดขาดจะเคลื่อนขบวนไปที่ศาลอาญานะฮะแล้วก็จะยื่นคำร้องต่อศาลให้มีการปล่อยตัวนักโทษทุกคน ตามข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อ นะฮะซึ่งปรากฏว่าทั้งพรรคก้าวหน้าทั้งพรรคก้าวไกลนะฮะ ก็ไปโผล่ นะฮะ ในการเรียกร้อง ด้วยนะที่ศาลนะครับแล้วก็เป็นการก็เรียกว่าเปิดหน้าธนาธรก็เดินทางนะไปร่วมในครั้งนี้ด้วย ในเชิงปรากฏการณ์นะที่น่าสนใจนะที่ผ่านมา ก็ การเคลื่อนไหวของม๊อบ3นิ้วนะการเคลื่อนไหวของม๊อบ3นิ้วเรียกร้องให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ต่อมา มีขบวนเสด็จพระดำเนินนะฮะม๊อบ3นิ้วก็ไปก่อความวุ่นวาย และที่สำคัญก็คือว่าถึงขั้นมีการชุมนุมประท้วงบุกพระบรมมหาราชวัง ซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วนะครับว่าอย่าปล่อยให้สองแม่ลูก นะฮะคู่หนึ่ง ไปเข้าใกล้สถาบันเด็ดขาดหลังจากตอนนั้นเป็นต้นมาผมเรียนเตือนไปแล้วว่าไปเข้าใกล้ ไปเข้าเฝ้าแบบนั้นไม่นานคอยดู นะฮะจะบุก มีการบุกวังเกิดขึ้น ซึ่งผมยกตัวอย่างว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์เคยโดนเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มาก่อน นะเป็นที่มาของการบุกบ้าน ป๋าเปรมบ้านสีเสาเทเวศโดยกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยพวกนี้ก็ก่อเหตุซ้ำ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 ศาลถอนประกันนะฮะแล้วก็ได้รับการประกันในเวลาต่อมาถอนประกันได้รับการประกันในเวลาต่อมา กล่าวนี้พอใกล้เลือกตั้ง สิ่งที่ตามมาปรากฏว่ายังไงฮะ พวกนี้ทั้งสองคนนะซึ่งเป็นแกนนำกลุ่ม3นิ้วก็อ้างอุดมการณ์ประกาศทำอะไร ประกาศถอนประกันตัวเอง การถอนประกันตัวเองนั้นอยู่ระหว่างศาลให้การประกันตัวแต่ปรากฏว่า เกิดถอนประกันตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเงื่อนไขทางการเมืองนะครับในการโจมตีเรียกร้องนะครับเคลื่อนไหวทางการเมือง ผมเรียนหุ้นส่วนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับนักการเมือง มันเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เรื่องของการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับเอาละผมจะเล่าให้หุ้นส่วนฟังอีกรอบหนึ่ง สิ่งนี้เป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองฮะเพื่อเข้าสู่เป้าหมายในกลยุทธ์การแห่ศพของหลักคิดของพรรคคอมมิวนิสต์ นะครับที่ผ่านมาก็มีกลุ่มพรรคการเมืองมีกลุ่มนักการเมืองเคลื่อนไหวสนับสนุนจนเป็นที่มาในการโดนข้อหาตามมาตรา 112 นะครับโดนพรบคอมพิวเตอร์แล้วหลายคนหลายคดี กลุ่มม๊อบ3นิ้วฮะก็ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีไปแล้วมากกว่า500คดีฮะตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นมายาวจนถึงปัจจุบัน นะฮะจดไม่หยุดเลยแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้ มันใกล้เลือกตั้ง พอใกล้เลือกตั้งก็วางกลยุทธ์ทางการเมืองเอาเรื่องของมาตรา 12 เป็นเครื่องมือ นะครับนำ เรื่องสำคัญการปลูกฝังทางความคิด เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการครอบงำทางการความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ปรากฏว่าในโซเชียลมีเดีย นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็มีข่าวโกหกเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่มาของคนกลุ่มนี้ออกมาเคลื่อนไหวคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันคืออุดมการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองนี่แหละมันคืออุดมการณ์ นะฮะยอมตาย เพื่อจะเป็นวีรสตรี เพื่อที่จะเป็นวีรบุรุษ ในการต่อต้านสถาบัน เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ได้ต้องเป็น democracy หรือประชาธิปไตยหลักคิดนี้เคยเกิดขึ้นในฮ่องกง นะฮะจนเป็นที่มาของม็อบร่มเหลืองเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจนเป็นที่มาของการสลายการชุมนุมจับกุมแกนนำเข้าสู่คุกสู่ตาราง นะตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับซึ่งที่ผ่านมาจีนก็จับปล่อยจับปล่อยและก็สาวผู้บงการจนเป็นที่มาของการจับกุมผู้บริหารของ Apple Daily หลายคนหลบหนีไปยังต่างประเทศสถานการณ์ในฮ่องกงกับประเทศไทยไม่แตกต่างกันเลยเหมือนกันอย่างกับแกะ แต่ฮ่องกงนั้นปรากฏว่าเขาจับแล้วเขาไม่ปล่อยนะครับ แกนนำถูกจำคุกอย่างน้อย7ปีในแต่ละคดีและมีคดีอื่นๆที่เกิดขึ้นนะฮะก็เรียกว่าดำเนินการอย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวสำหรับประเทศไทยตอนนี้แน่คนที่อยู่เบื้องหลัง นะไม่ว่าจะเป็นแกนนำใครก็ตามเป็นพรรคการเมืองเป็นนักการเมืองคนไหนก็ตามต่างโผล่หน้าออกมากันเต็มไปหมด การโผล่หน้า ออกมาเต็มไปหมดครั้งนี้ นะครับแสดงให้เห็นเจตนาลมชัดเจนฮะ การหยุด ทานอาหารประท้วง อดอาหารนะฮะประท้วงอดน้ำ นะครับมีวัตถุประสงค์เดียวฮะ ต้องการที่จะเรียกร้อง เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมืองเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองโดยใช้คนเหล่านี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อให้พวกเขามีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแส ใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวาย การพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแค่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องกลับมารวมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย